สวัสดีครับตายายกะหลานเธียร ตอนนี้ นั่งเล่นอยู่เพราะอากาศมัน ดูครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกไม่ได้ออกไปไหน เรามานั่งกินกาแฟ นะครับ ยามบ่ายนี้กินกาแฟกันหรือยังครับ มีขนมปังนะครับขนมปังที่คุณยายทำ คุณยายคุณยายจะทำขนมปังให้กินนะครับ ไปกินกับกาแฟ แล้วก็จะมีชีส ครับมีชีส ชีสอย่างเงี้ยซื้อชีสอย่างเงี้ยมากินกับกาแฟ ก็ อร่อยดีนะครับกินกับกาแฟ ชอบกิน ขนมปังกับชีส ทั้งบ้านเนี่ย ที่บ้านนี้ชอบกินชีสกันนะ ชอบกินขนมปัง บางทีก็ซื้อ บางทีก็ทำเองถ้าเมื่อไหร่คุณยายมี เวลา ก็จะชอบดู YouTube นะครับทำตาม YouTube แต่ถ้าออกไปนอกบ้านกันก็จะไปตามร้านกาแฟไปหากินขนมอร่อยๆเพื่อที่จะ เรียนรู้ว่าขนม ต่างๆเนี่ยรสชาตินะครับ แต่ละพื้นที่ ที่ทำขนมปังเนี่ยเขาทำ อะไรกันบ้าง ที่ออกมาจำหน่ายในตลาดแล้วก็ผู้คนกินอะไรกันบ้าง นะครับเราก็จะได้ลองได้ชิม เพื่อเป็นประสบการณ์ กาแฟนะ ผมว่า มันอร่อยอ่ะ คืออย่างขนมปังนี่เราก็จะปรับสูตรไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด ส่วนชีสมันก็อร่อยมันในตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกแค่ชนิดชีสที่เราชอบ บางทีก็กินเชดดาร์ บางทีก็กินมอสซาเรลล่า หรือว่ามันมี ชีส อื่นๆที่เราอยากลองก็ลองดูนะครับพวกเกาดาชีสนะครับ หรือว่า เป็นชีส อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเราอยากลองก็ลองดู นะครับ ถ้าทานอร่อยแล้ว เราก็หามา กินนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรแล้ว วัยนี้แล้ว เราก็จะกิน อาหารที่เรา ชอบเราอร่อยเราอยากกิน นะแต่ก็ต้องระวังนะครับกินพอประมาณ เราไม่ได้กินแบบมากมายเยอะเกินไปนะครับ เพราะสิ่งต่างๆนะครับมันมีทั้งประโยชน์และโทษอยู่แล้ว นะครับแต่เราจะกินให้มันพอดีพอเหมาะ ถ้ากิน พอพอดีมันก็จะมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเรากินมากเกินไป หรือน้อยเกินไปพวกนี้มันก็จะเป็น มันก็จะ อ่า มีทั้งโทษและมีอะไรที่ไม่เพียงพอกับการที่ ร่างกายเราต้องการนะครับ อืม อร่อยครับ มีใครชอบแบบผมไหม กินขนมปังกับชีส มีก็ ลองคอมเมนต์มานะครับว่า หรือแนะนำมานะครับ ว่า มีอะไรจะแนะนำหรือมีอะไรจะอยากดูนะครับผมจะได้ จัดหานะครับ มาให้ดูนะครับแล้วก็ มา เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่มี ฟีลมีความรู้สึก ในการกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ครับไม่อาจจะไม่ใช่กาแฟขนมปัง อาจจะเป็นอาหารอื่นก็ได้นะ มาแชร์กัน นะครับเผื่อ วันไหนเราอยากกินอันนั้นอันนี้เราก็จะได้กลับไปดู นะครับ วิดีโอของหรือว่า รูปที่เพื่อนๆส่งมาให้ดูนะครับว่ามัน อะไรที่มันน่ากินนะครับเราก็จะได้ มีเขาเรียกว่ามีอรรถรสในการสรรหาในการอยากหาหรือในการทำ นะครับเพื่อที่จะเอามา กินกัน นะครับ ความสุขของคนเราอย่างหนึ่งนะครับก็คือได้กิน ของที่ชอบของที่อร่อย นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ